Three, two, one, go! And here's Torres. Ball's loose, who's getting there? And Messi! And in it goes! Surely now they are well and truly out of sight.
สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง UkeepUp กันอีกเช่นเคยนะครับผม <laughs> นี่มันจากไฮไลท์ไม่พอนะยังมามันในนี้อีกนะครับผม <laughs> โอเคครับผมแล้วนี้เราจะมาทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานนะครับ ก็จะมาสอนการใช้ skill Double touch นะครับผมก็เป็น skill ที่หลายๆคนชอบนะครับเวลาเห็นผมใช้โอ้ยพี่มันเฟี้ยวเงาะนะครับแต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะต้องฝึกฝนในการใช้นิดนึง อยู่ๆใช้เลยมันก็จะเก่งเกินไปนะครับ <laughs> ต้องมาหัดฝึกฝนแล้วก็หัดการกะระยะการใช้ skill แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจังหวะนะครับเราต้องรู้จังหวะการใช้นะครับเรามาดูกันก่อนเลยนะครับเรากดเข้ามาที่นักเตะนะครับแล้วก็กดมาที่ player นะครับตรงข้างบนเนี้ยนะครับแล้วก็เลื่อนไปหน้าอ่า skill นะครับโอเคเรามาดูกัน skill แรกเลยนะครับผมเห็นไหมฮะ Double touch นะครับซึ่งเป็น skill ที่เราต้องการที่สุดนะครับซึ่งเราจะเอาไว้ใช้หลอก ถ้าเราไม่มี skill นี้นะครับก็ใช้ไม่ได้นะครับอันนี้มาดูเมสซี่กันบ้างเมสซี่ก็ตัวเก่งของผมนะครับเมสซี่กับลูมินิเก้เลยนะครับ Double touch นะครับต้องมีนะครับถ้าไม่มีทำยังไงหาตัวที่มีสิครับไม่ยากแล้วก็ถ้าเกิดตัวไหนที่ skill ยังไม่ครบสิบนะครับก็สุ่มหาได้แต่ว่าโคตรออกยากพูดตรงๆนะครับหายากมากๆนะครับการที่จะได้ skill Double touch จากการสุ่มตอเลสมีไหมตอเลสมีนะครับแต่ว่าตอเลสจะมี skill อื่นด้วยนะครับ cross move เนี่ยแหละครับที่มันจะทำให้เราติด skill อื่นนะมันก็แบบมันไม่ใช่แค่ double touch อย่างเดียวนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับแล้วแต่อารมณ์ตอเลสนะครับ <laughs> พูดแล้วพูดแล้วหงุดหงิดนะครับการเราการที่เราใช้ skill Double touch นะครับมันมีโอกาสที่จะเป็นการแตะอ้อมตัวด้วยนะครับซึ่งมันก็ถ้าทำได้มันก็โคตรเท่นะครับถ้าทำไม่ได้แม่งก็โคตรหงุดหงิดนะครับก็คือแบบถ้ามึง double touch ก็หลุดแล้วนะครับซึ่งมึงเกิดแตะอ้อมแล้วไปติดเขานะครับโอ้โหหงุดหงิดครับผมโอเคเลยเรามาดูกันบ้างนะครับว่าตัวไหนมีบ้างโอเว่นนะครับโอเว่นมีนะครับผมเคยใช้อยู่โอเว่นมี double touch นะครับตัวนี้มีนะครับผมส่วนโรนัลดิโญ่ไม่มีนะครับเรามาดูกันว่าตัวอื่นๆนะครับที่ผมจะแนะนำได้มีอะไรบ้างนะครับเอ็มบัปเป้มีนะครับเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ก็มีอยู่นะครับ double touch นี่ฮะมีใช้ได้นะครับแต่ว่าเอ็มบัปเป้มี skill เยอะมากก็เขาเรียกว่าอะไรอะเลือกใช้ให้ถูกแล้วกันนะครับมาราโดน่าแต่มาราโดน่าก็มีนะครับมาราโดน่ามี double touch ด้วยนะครับแล้วตัวไอคอนล่ะ ตัวไอคอนก็มีนะครับ ก็มาราโดน่าของฟรีนะครับ ใช้ double touch ได้นะครับโอบาเมยังมีหรือเปล่า ไม่น่าจะมีนะครับ มีไม่มีนะครับ มี dribbling shot นะครับ ซึ่งคร่าวๆนะครับที่ผมรู้ก็ประมาณนี้นะครับ เอ็มบัปเป้ เมสซี่ มาราโดน่า โอเว่น ตัวนี้ไม่มีตัวทองไม่มีนะครับ มีเฉพาะไอคอนเท่านั้นนะครับ ไอแรดฟอร์ดมีหรือเปล่านะครับ ไม่น่าจะมีนะแรดฟอร์ด แรดฟอร์ด ไม่มีครับผม แรดฟอร์ด ไม่มี ซันโชไม่มี อ้าวซันโชมีนะครับซันโชมี double touch ด้วยนะครับ ก็มาหาดูกันได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปที่โหมดแคมป์แคมป์เงินก่อนนะครับ ไปฝึกกันก่อน แคมป์อยู่ตรงนี้นะครับ ไอ้รูปเสื้อนี่นะครับ ไปเข้าไป free training เข้ามาฝึกตรงนี้ก่อนนะครับ ให้เราเคยชินก่อนนะครับ เป็นอันแรกไปนะครับ ฝึกเล่นคนเดียวไปก่อนนะฮะอย่าไปเพิ่งไปเล่นกับใครนะครับ อย่าข้ามขั้นตอนนี้ครับ ต้องค่อยๆฝึกไป โอเว่นอ๋อไม่ใช่นี่หว่าลูเมเก้นะครับ ขั้นตอนการใช้นะครับอ่ะที่หลายๆคนเห็นนะครับ จะเห็นผมชอบวิ่งวิ่งมาเออปุ๊บปุ๊บปุ๊บหยุดบอลจึ๊บการหยุดบอลหยุดยังไงนะครับ เห็นปุ่มอนาล็อกนี่ไหมครับ กดทีเดียวแล้วปล่อย มันจะหยุดบอลนะครับ หรือไม่ก็วิ่งมาชูตแล้วเหยียบเหยียบกับอนาล็อกพร้อมกันนะครับ กดยิงแล้วอนาล็อกพร้อมกัน อันนี้ก็จะเป็นการเหมือนกับหลอกยิงนะครับ เป็นการหลอกยิง อ่ะ มันก็หยุดบอลได้เหมือนกันนะครับ ปึ๊บ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้ว step ต่อไปนะครับ คือการใช้ skill double touch นะครับ เราวิ่งมาปุ๊บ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 หยุดจึ๊บ double touch ปั๊บ เห็นไหมนะครับ อ่ะ ผมบอกนี่ก่อน double touch ใช้ยังไงนะครับ กดปุ่มอนาล็อกเลื่อนไปด้านหน้าอย่างนี้นะครับ เห็นไหมฮะ แบบนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเพิ่งกด skill นะ กดเลื่อนไปด้านหน้าทีเดียวแบบนี้ เลื่อนไปทีเดียวแบบนี้ แล้วเพิ่มปุ่ม dash นะครับ ตรงนี้พร้อมกัน กดทีเดียว กดพร้อมกันแล้วปล่อยพร้อมกันนะครับ ทีเดียว ปุ๊บ นี่นะครับผมก็จะกลายเป็น double touch ปุ๊บ เห็นไหมฮะ ฝึกใช้คล่องนะครับ ฝึกใช้จนกว่าเราจะคล่องมากๆนะครับ แล้วเราก็จะเรียกใช้ตอนไหนก็ได้นะครับ การบังคับทิศทางนะครับ ก็มีผลนิดหน่อยนะครับ ก็ไม่ไม่นิดหน่อยก็เยอะนะ เราบังคับเฉียงขึ้นไป สี่สิบห้า องศา หรือลงมา เก้าสิบ องศา ก็ได้นะครับ ซึ่งเป็นการเลือกทิศทางในการที่เราจะไปนะครับ สมมติเราไปข้างบน เราเลือกไปข้างบนปั๊บ เอาไม่ไม่ติด ไปข้างบน เนี่ยครับ เฉียงขึ้นข้างบน หยุดบอลลงข้างล่าง อ้าว มันก็ยากนิดนึงนะครับ ตรงนี้มัน ยากนิดนึงอ่ะลงล่าง หยุดบอลปุ๊บขึ้นข้างบน หยุดบอล ลงล่างลงล่างมันจะยากนะครับ นั่นแหละครับคือการบังคับทิศทางนะครับเอ้าลั่น ต่อเลส ปุ๊บหยุดบอล double touch ได้ฮะตอเลสก็ได้นะครับ double touch เอาเนี่ยเห็นไหมมันชอบตอเลสมันชอบมันจะมี skill นี้ด้วยนะครับก็คือไขว้ขาเนี่ยครับ เนี่ย skill เนี้ยมันทำให้ตอเลสกลายเป็นตัวที่ใช้ double touch ไม่เก่งนะครับไอ้ skill ไขว้ขวาเนี่ย มันโคตรไร้ประโยชน์ ไม่เคยเห็นแม่งมันจะเอาไปหลอกใครได้นะครับเนี่ย skill เนี่ย เพื่อนะครับ ซึ่งถ้าเราใช้ double touch เราก็ตอเลสต้องบังคับทิศทางนิดนึงนะครับในการใช้ double touch เพราะมันจะไขว้ขวาอย่างเงี้ย เออมึงเพื่ออะไรนะครับ เอ๊ะ ไม่รู้ว่ามันหลอกยังไงนะเดี๋ยวเราดูอ่ะ อึ๊บนะกูหลอกประตูก็ไม่ได้นะครับ นะครับก็ พื้นฐานการใช้ skill ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองกันอีกครั้งหนึ่ง ให้ที่ต่อเลยแอลูมินิเก้ครับหยุดปุ๊บ ระยะคู่แข่งนะครับเราเห็นคู่แข่งวิ่งเข้ามาปุ๊บเรากดลากไปข้างหน้า แค่นั้นนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนทิศทางนิดนึงก็ก็ได้นะครับซึ่งแบบเราหยุดจึ๊บคู่แข่งวิ่งเข้ามาเรากดปุ๊บ นี่ก็หลุดแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ติดบล็อกไม่ติดขาเขาก็น่าจะหลุดนะครับหยุดบอลปุ๊บรอเขามาแล้วก็หลอกหลอกสองทีเขาวิ่งเข้ามาอีกหลอกอีกวิ่งมาอีกหลอกอีกนี่ครับก็อยู่ที่เรานะครับว่าเรากะจังหวะแม่นหรือเปล่า อะไรอย่างการตั้งค่านะครับถ้าจะเล่น skill ให้ตั้งค่า low หรือว่า standard ก็ได้นะครับถ้าโทรศัพท์เราแรงๆหน่อย ของผมโทรศัพท์มันแรงอยู่แล้วนะครับก็เลยปรับเป็นสูงได้ high ได้นะครับ ก็ให้ฝึกการใช้ skill ให้คล่องก่อนนะครับแล้วค่อยเอาไปเล่นจริง และอีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาเล่นจริงอย่ามัวแต่กด skill นะครับมันจะทำให้เรา ฝีมือจริงๆเรา drop ลงไปอีกนะครับถ้าเราเลี้ยงพลาดส่งเล่น skill พลาดปั๊บ เราเสียบอลเราต้องตามบอลนะครับแล้วซึ่งการเสียบอลแล้วโดนสวนกลับนี่เป็นอะไรที่โคตร ที่จะกันยากนะครับเสียแล้วเสียเลยนะครับ ก็ การใช้ skill ก็ดูก่อนนะครับว่าถ้าเราหลอกไปแล้วจะมีตัวซ้อนหรือเปล่าถ้ามีตัวซ้อนเราต้องกดรอบที่สองให้ทันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับลองหัดใช้ให้ได้ก่อนกดให้ติดก่อนนะครับถ้าใครใช้ไม่ได้หรือกดไม่ติดอะไรยังไงคอมเมนต์บอกนะครับเดี๋ยวผมจะ อธิบายแบบแยกอีกครั้งหนึ่งคร่าวๆเอาอันนี้มันอาจจะอธิบายเขาแบบ จัดเต็มนะครับผมพูดผิดนะฮะเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกครั้งแบบจัดเต็มนะครับเดี๋ยวเราจะไปเล่นให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ อ่าเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปที่จังหวะการใช้แล้วกันนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เรามาอยู่กับไฮไลท์แล้วนะครับ ก็เป็นไฮไลท์แมตช์เมื่อวานที่เพิ่งลงไปนะครับเมสซี่หลอกสองแล้วเข้าไปปั่นโค้งๆนะครับผม ร้อยเลยครับเป็นประตูที่ห้านะครับก็เป็นแมตช์ที่ชนะไปเมื่อวานนี้นะครับใครยังไม่ดูก็อย่าลืมเข้าไปดูนะครับแมตช์เมื่อวานนี้แกล้งคนหัวร้อนนะครับเสียบแหลกเลยนะครับผม โอเคผมแล้วมาดูจังหวะการใช้นะครับเห็นไหมครับโรนัลดินโญ่เขาบีบเราใช้ไปข้างหน้านะครับ เรากดเลยนะพอเห็นเขาวิ่งบีบเข้ามาเรากดใช้ skill เลยครับผม ปุ๊บ หลอกหนึ่งครับ เราเห็นเวลาเวลาบีบปุ๊บเรากดใช้ skill เลยครับผมจังหวะนี้ผมจะ stop ให้ดูนะครับเรากดใช้ปุ๊บเรียบร้อยนะครับหลุดสองนะครับเราต้องดูจังหวะที่ตัวเขาวิ่งเข้ามาให้เป็นนะครับ ก็ มันก็ค่อนข้างที่จะแบบ มันไม่ได้ง่ายนะครับมันก็ต้องฝึกนะครับผมก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับในการกะจังหวะเรามาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นภาพช้า โรนัลดินโญ่เข้ามาแล้วเมสซี่หลอกเห็นไหมฮะเรามาดูจังหวะนี้วิเอล่ากำลังบีบเข้ามาอ่าวิเอล่าหันหน้าเข้ามาหาเราเรากดหลอกเรียบร้อยนะครับหลงเลยแล้วเราได้ปั่นโค้งๆเรียบร้อยครับผม ก็เทคนิคการใช้แล้วก็จังหวะการใช้ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็บอกเลยว่าสุดจัดนะครับโอเคครับผม เราให้ดูไฮไลท์การใช้อื่นๆกันบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทั้งหมดเดี๋ยวผมให้ฝากเป็นไฮไลท์ปิดท้ายไปก็แล้วกันนะครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับคลิปต่อไปพรุ่งนี้เดี๋ยวรอติดตามชมกันได้เลยนะครับ วันนี้ก็ลงคลิปประมาณนี้นะครับที่เหลือก็จะเป็นไฮไลท์ทั้งหมดแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากติดตามด้วยนะครับกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
That really is so, so impressive. That's a, that's a great sight on the football pitch. Nimble-footed, showed great balance and a really cool head to finish. That kind of dribbling is really smart.